โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วิดีโอนี้จะแชร์ท่าพิเศษนะครับสำหรับเล่นหัวไหล่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่ค่อยเห็นใครเล่นท่านี้แน่นอนนะครับ แต่ผมจะเล่นให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกด้วยว่ามันได้ไหล่หลังยังไง ท่านั้นก็คือท่า bent over reverse raise นะครับ ก็อย่างที่หลายคนรู้กันนะครับ หัวไหล่เราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ไหล่หน้า ไหล่ข้าง แล้วก็ไหล่หลังนะครับ ซึ่งถ้าไหล่หน้ามันคือการที่เรายกดัมเบลหรือบาร์เบลไปด้านหน้า ไหล่ข้างคือการที่เราเอาน้ำหนักเนี่ยพาไปด้านข้างถูกไหมงั้นไหล่หลังมันก็คือการพาน้ำหนักไปด้านหลังนะครับ มันก็หลักคิดง่ายๆแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเล่นกันดีกว่า วิธีการเล่นก็คือจับบาร์เบลนะครับ เอาไปไว้ที่ด้านหลังต้นขาด้านหลังนะครับ หรือตรง hamstring นะ แล้วก็โน้มตัวลงมานะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ หลังจากนั้นนะ ให้เราใช้หัวไหล่ด้านหลังนะครับ คิดในหัวนะ เอาไหล่หลังเนี่ยลากบาร์เบลขึ้นมานะครับ ให้อยู่ระดับก้นหรือสูงกว่านั้นนะครับ พยายามทำให้เยอะที่สุดนะครับ ต้อง high rep นิดนึงนะ แล้วก็ใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ บาร์เปล่านี่ก็รู้สึกได้แล้วนะว่า tension มันเกิดขึ้นเยอะมากบนไหล่หลังเรานะครับ ยังนะครับ ยังยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงครับผมแถมให้ มันสามารถ target กล้ามเนื้อปีกหรือกล้ามเนื้อแรดของเราได้นะครับ โดยการที่เพื่อนๆจะต้องเปิดศอกออกนะครับนะครับ ไม่ใช่การงอหลังนะ สังเกตในวิดีโอหลังจะไม่ได้งอนะครับ แต่ผมจะเปิดศอกออกเพื่อให้ปีกมันถูกยืดนะครับ แล้วก็ลากกลับขึ้นไปครับ ระดับก้นหรือสูงกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คความปั๊มนะ เช็คทรงกันหน่อยครับ ทั้งหลังอ่าทั้งหลังทั้งไหล่นะครับเป็นไงดูความเต่งของกล้ามเนื้อ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมนะ โดยการกดไลค์กับ Subscribe แค่นั้นเองครับผม ไว้เจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ